คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ เพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูเลขเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสองตัวนะครับ เด่นล่างประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราจะใช้ หลัก เด่นบนนะครับเด่นสิบหน่วยบนนะครับมามาเป็นสูตรนะครับ สำหรับเด่นบนนะครับเด่นสิบหน่วยบนก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับ เราจะนำมาบวกกันนะครับบวกร้อยมาลัยนะครับ นั่นก็คือศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า สี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกแปดได้สาม แปดบวกเก้าได้เท่ากับเจ็ดนะครับ บวกลงมาเรื่อยๆนะครับ หนึ่งบวกห้าได้ หก ห้าบวกเก้าได้สี่ เก้าบวกสามได้สอง สามบวกเจ็ดได้เท่ากับศูนย์ หกบวกสี่ได้ศูนย์ สี่บวกสองได้เท่ากับ หก สองบวกศูนย์ได้เท่ากับสอง แล้วก็ ศูนย์บวกหก ได้เท่ากับหก หกบวกสองได้เท่ากับแปด ได้เท่ากับแปดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เลขเด่นล่างเนาะ บวกมันมาแล้วได้ ได้เท่ากับ หกกับแปดนะครับ ดูว่าจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นล่างเนาะ เด่นล่าง ปรากฏว่าบวกออกมาแล้วนะครับได้ได้สองนะครับได้สอง สองตัวนะครับ ก็ผลปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวล่างออกมาศูนย์ สองอันนี้ถือว่าเข้าเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆที่โชคดีนะครับส่วนผมก็ได้ลอตเตอรี่ สองใบนะครับได้สองใบเนาะใบเดียวพอดีแฟนเขาได้อีกใบหนึ่งครับเป็นสองใบเนาะ ศูนย์ สองครับที่จริงที่จริงผมชอบศูนย์ สาม สาม ศูนย์ครับก็หนักไปที่สามศูนย์ ศูนย์ สามนะครับ แต่ก็ ยังได้ศูนย์ สองอีก สองใบก็ถือว่า โอเคนะครับเล่นนิดๆหน่อยๆครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วครับ ถูกใจนะครับ ติดตามถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมลงคลิปนะจะได้ดูได้รวดเร็วทันใจเนาะจะได้ โชคดีเฮงๆรวยๆด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่าน โชคดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ